และสำหรับวันแม่วันนี้ก็เริ่มต้นกันด้วยข่าวของคุณแม่ที่ยังสวยไม่ส่างจริงๆนะคะพร้อมกับลูกวัยซนค่ะ
ครับ
คุณ Mam Kathaleeya ค่ะ
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน
แม่คือผู้ให้แม่คือผู้ผู้เสียสละ แล้วก็แม่คือ มีความรักให้ลูกโดยไม่มีไม่มีเงื่อนไขใช่
นิยามคำว่าแม่ที่สื่อผ่านสีหน้าและแววตาของคุณแม่ลูกสาม Mam Kathaleeya ก็คงไม่ต้องบอกแล้วนะคะ ว่าความสุขที่เธอได้รับจากการเลี้ยงลูกนั้นมากล้นขนาดไหน ตั้งแต่น้องแม็กลูกชายคนโตวัยแปดขวบ น้องคินวัยสามขวบ และลูกสาวคนเล็กที่เพิ่งตั้งไข่อย่างน้องเนสซี่วัยขวบเศษที่กำลังติดคุณแม่แหม่มแจค่ะทำให้คุณแม่ยังสวยต้องหอบลูกๆมาทำงานด้วย เพราะรู้ดีว่าสิ่งสำคัญยิ่งกว่าความรัก ก็คือความเอาใจใส่ดูแลลูกทุกนาทีไม่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะ
โอ้โหหันซ้ายหันขวาหันวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะคนนี้จะอย่างนี้คนนี้จะกินคนนี้จะนอนคนนี้จะ ไปนู่นคนนี้โอ้ยหลายอย่างแหม่ว่าก็มีความสุขนะคะก็เป็นเป็นบทบาทเป็นหน้าที่สำคัญมากที่สุดอันนึงของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะต้อง ดูเขาไปจนโตแล้วก็ประคบประหงมดูแลไปตั้งแต่อายุเท่านี้โตขึ้นโตขึ้นสอนแม็กแบบนี้แต่ด้วยวัยของคินก็ต้องสอนแบบนี้เนสซี่เดี๋ยวกำลังจะตามมา อะไรเงี้ยมันมันมันเป็นหน้าที่ที่ไม่จบสิ้นนะคะแต่ว่าหมายว่าเป็นหน้าที่ที่ใหญ่หลวงพอสมควร
คุณแม่แหม่มเผยว่ากฎเหล็กของบ้านกระจ่างเนตรไม่ได้อยู่ที่การตั้งข้อบังคับให้ลูกๆอยู่ในระเบียบ แต่เป็นการใช้เหตุและผลในการพูดคุยกันมากกว่า พร้อมกับย้ำว่าบทเรียนในชีวิตที่ผ่านมาจากการใช้อารมณ์ใจร้อนเมื่อวันวานได้กลายเป็นกระจกสะท้อนให้เธอได้เห็นตัวเองในวันนี้
ใช้วิธีนั้นนะแล้วเราก็ใช้วิธีเหตุและผลแล้วมีอะไรก็คุยกับเขาแล้วก็ต้องใจเย็นๆคือบางทีมันมีบ่อยครั้งอะค่ะคนเป็นแม่คนเป็นพ่อเนี่ยมันก็คงจะต้องแบบ เราก็เหนื่อยจากงานแล้วบางทีลูกก็งอแงพูดไม่รู้เรื่องสักทีพูดเป็นสิบคนก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันมันเข้าข่ายที่จะเข้าไปสู่การใช้อารมณ์ลูกก็กลายเป็นสิ่งที่มาสอนแหม่มในทางกลับกันด้วยว่าพยายามทำให้เราเป็นคนใจเย็นลงเป็นคนมีความอดทนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อดีตนางเอกดังทิ้งท้ายนะคะว่าหน้าที่ของแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันจบ ซึ่งเธอก็ยินดีทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุดไปตลอดชีวิต
การเลี้ยงลูกนะแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะคุณแม่ก็มีความสุขเสมอค่ะ
ครับ อืม